สวัสดีครับ ผมกำนันโอ้นะครับ ทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาชมสวนมะม่วงสวยๆอีกหนึ่งแปลง นะครับ6 ไร่ครึ่งนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ความพิเศษของมันนะครับของแปลงนี้นะ มีบ่อน้ำหนึ่งลูกแล้วล่ะ อันนี้เป็นพิเศษหรือเปล่าไม่รู้นะ ที่ความพิเศษของแปลงนี้ก็คือติดถนนลาดยางหน้ากว้าง 100 เมตร ติดถนนลาดยางหน้ากว้าง 100 เมตร ถึงธงชมพูนู้น นี่ตอนแรกผมรีวิวไปแล้วแปลงนี้ตอนนี้เขามาทำมาเคลียร์ด้านหน้าให้ มันก็เลยดูโล่งโปร่งสบายนะครับ จากธงชมพูด้านนู้นนะฮะ เนี่ย เป็นที่เกือบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส6 ไร่ครึ่งอยู่ที่ตำบลตลิ่งชันอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี6 ไร่ครึ่งนะครับ ข้อเสียเลย มะม่วงอายุมันจะค่อนข้างจะเยอะหน่อยประมาณ 8-10 ปี ไม่ใช่ข้อเสียนะผมว่าแต่บางคนต้องการมะม่วงวัยรุ่นไง อ้อๆสาวๆอย่างนั้นนะ มีร่องน้ำทั้งหมด8ร่องน้ำในสวนนะไม่รวมรอบนอกนะอันนี้คือรอบนอกนะครับมันเป็นคันล้อม ติดถนนลาดยางเส้นเนี้ย ประปามีวิ่งผ่านหน้าที่เลยไฟฟ้า ห่างสักดึงข้ามถนนมาได้ประมาณสัก50 เมตร อยู่ในชุมชนห่างจากถนน4เลนเส้นอุยาดอนเจดีประมาณ 1 กิโลครึ่งโดยประมาณที่สวยนะครับที่สวย มะม่วงดกเจ้าของดูแลดีโล่งโปร่งสบาย มองแล้วสบายตาเดี๋ยวจะไปดูด้านนู้นกันก่อน เพิ่งจะเคลียร์ตอไม้ออกตอนแรกมันมาลกไงถ้าใครติดตามจะดูได้คลิปแรกนะฮะคลิปแรกกับ คลิปที่ผมรีวิวคลิปสั้นไปเนาะแปลงนี้ อันนี้มันเดินทางเข้ามาง่ายนะครับห่างจากตัวเมืองสุพรรณบุรีใน25 กิโล นะครับ25 กิโลเองขับรถ20 นาทีก็ถึงแล้ว นะครับบ้านนอกไม่เหมือนกรุงเทพ ห่างจากตัวดอนมันจะอยู่ค่อนข้างมาทางดอนนี่นะมันเป็นสุดเขตของอำเภอเมืองมันเป็นรอยต่อดอนเจดีย์14 กิโลนะครับห่างจากตัวอำเภอดอนเนี่ย14 กิโล นะฮะ ถนนหันหน้าไปทางทิศใต้ไอ้สวนมะม่วงเนี่ยอยู่ทิศเหนือ เนี่ยมะม่วงร่องมันใหญ่นะ ร่องใหญ่ เนี่ยนะฮะ ดูดิร่องกลางอ่ะรถวิ่งถึงอ่ะ รถวิ่งได้แหละ มะม่วงอ่ะมันมีอายุถึง 30-40 ปีนู่นอันนี้มันเพิ่งได้ 8-10 ปีนะครับ มันเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับสวนนี้นะ น้ำดอกไม้สีทอง เนี่ยร่องมันไม่ใหญ่นะร่องน้ำอ่ะ พอเอาน้ำลดได้อ่ะ คือน้ำลดมะม่วงอ่ะมะม่วงสวนนี้ไม่มีตายนะครับช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมา เนี่ย สุดเขตตรงนี้โดยประมาณ เนี่ย ธงชมพูเนี่ย โดยประมาณนะครับ แล้วก็ยิงตรงไปเลย หน้ากว้าง100เมตร ลึกเข้าไป80เมตร เห็นไหมที่ผมบอกว่าเกือบจะเป็นจัตุรัสนะ ลึกเข้าไป80เมตร ด้านท้าย115เมตร ความกว้างนะมันจะเป็นคางหมูนิดๆเอี้ยวนิดหน่อย นะฮะ สวยนะครับแปลงนี้ ท่านไม่ต้องเข้าไปซอยลึกเลย อยู่ในชุมชนด้วย นี่นะฮะ ร่องน้ำคันล้อมรอบนอกเนี่ยมันจะกว้างเนี่ยกว้างประมาณสัก1.50 เมตรได้ครับลึกก็ประมาณ2เมตรจากขอบบนเนี่ยนะ รถวิ่งกันเยอะนะครับลงจากถนนสี่เลนเข้ามาตรงไอ้ โรงเรียนเมืองสุพรรณเลย เข้ามา 1.5 กิโลเมตร วิ่งทางลาดยางตลอดถึงที่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมในสวนกัน อันนี้มาดูรอบนอกก่อนท่านดูร่องสวนดิใหญ่ นะครับ เอาง่ายๆร่องสวนเราสามารถปลูกอย่างอื่นแซมก็ได้ไง เนี่ย น้ำเต็มนะฮะตอนนี้มันอยู่ใกล้ ใกล้คลองน้ำนิดเดียว ไม่ไกลจากคลองน้ำมากนะครับประตูน้ำอ่ะ ปลูกบ้านกลางสวนได้นะครับเพราะว่ามันมีทำถนนเนี่ย รถวิ่งได้รอบเลยนะครับรถวิ่งมาจบคันเมื่อกี้เลยที่ผมให้ดูเลย นะ เห็นไหมบ้านเรือนคนเต็มเลย เสาไฟต้นสุดท้ายน่ะอยู่ตรงเกือบหน้าที่อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู บริเวณรอบข้างก็มีสวนมะม่วงมีท้องนามี ถนนดีอยู่ครับรถสวนได้สบายนะครับ น้ำใสด้วยเขาเพิ่งจะเคลียร์โล่งถ้าเคลียร์ผมไปรีวิวครั้งแรกมันดูรกๆไง ทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ หายากนะครับแปลงเล็กติดถนนลาดยางขนาดนี้ แล้วเป็นมะม่วงที่แบบว่าราคาสูงอะน้ำดอกไม้สีทองอะ รอบนอกเขาจะปลูกมันเดือน 9ไว้ ชมกันเพลินๆนะฮะ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับแต่อยากให้มาดูที่จริงกันมากกว่า ปีหนึ่งเจ้าของได้ประมาณ 3-4 แสนบาทนะ 3-4 แสนบาทต่อปีนะครับ ปีหนึ่งทำได้3รุ่นแต่เขาทำเอาแค่2รุ่นพอ นะครับ ประปาเดินผ่านหน้าที่นะครับ เดินผ่านเลย ดู เนี่ยด้านเนี้ย100 เมตรเนี่ยผมยังเดินไม่สุดเลยนะ เนี่ย ตรงธงชมพูเมื่อกี้เห็นไหม หน้ากว้างมาก ไปเดี๋ยวไปชมข้างในกัน นี่เขามีประตูรั้วด้วยนะล็อกนะครับ อันนี้มันจะเข้ายังไงมันต้องโดดข้ามน้ำเอาหรือไม่ต้องทำสะพานข้ามเอา เนี่ยเสาไฟต้นสุดท้ายอยู่นี่ประมาณ50 เมตรดึงเข้ามาหาที่เรา เห็นไหมต้นที่ไม่มีอันเนี้ย ปลาวิ่งเลยเนี่ยถึงนี่นะครับขอบเขตตรงธงชมพูเนี่ยนะ เนี่ยเสาปูนอยู่เนี่ย ข้างๆจะเป็นลำรางสาธารณะ อันนี้เป็นของสาธารณะ เนี่ยครับ อยู่นอกเขตเรา ไปดูข้างในกันมีประตูล็อกรั้วนะครับเนี่ย มาได้แต่ได้ชะเง้อแต่ด้านหน้า เข้าไปข้างในไม่ได้ถ้าเกิดไม่แจ้งเราล่วงหน้านะ ไปเนี่ยถนนที่ผมบอกนะครับ รถขับได้รอบเลย แนวเขตของเราก็จะเลาะอันนี้ไป เนี่ย เกือบจะจัตุรัสนะครับพื้นที่นี้เกือบจะจัตุรัสเลย อันนี้บรรยากาศภายในนะ ดู ผมว่ามันไม่ได้แก่เกินไปหรอกครับอายุมะม่วงกำลังดีด้วยซ้ำมันกำลังให้ผลผลิตเต็มที่ไง รุ่นเล็กก็มีเห็นไหมเขาจะปลูกแซมอันไหนตายก็จะปลูกแซมแต่ส่วนนี้ยังไม่เห็นต้นตายเลยนะ คนดูแลดีแล้วตัดหญ้าตลอดไง เนี่ยตรงเข้าไปเลยครับตามเลาะแนวนี่เลยเลาะคลองสาธารณะเข้าไปเนี่ยเพื่อนบ้านก็มีเพื่อนบ้านเขาทำสวนมะม่วงเหมือนกันเนี่ยเห็นไหม ล้อมรั้วเหมือนกันนะครับ ไม่เปี่ยวไม่เหงาไม่วังเวงนะครับแปลงนี้ อยู่ในชุมชนนี่แหละ อันนี้ร่องเนี้ยเป็นของที่เรา เนี่ยอยู่ในเนื้อที่อยู่ในโฉนดเรานี่แหละ เป็นตัวเห็นไหม เป็นตัวรับน้ำมาจากคลองสาธารณะ ถ้าคลองสาธารณะก็ปล่อยลงมานี่ตัวเนี้ยก็เป็นตัวส่งน้ำไป รอบพื้นที่แล้วไปลงสระใหญ่ของเรา ไปต่อ เพิ่งมาลอกคลองนี่เอง นี่นะครับแนวเสารั้วจริงๆมันมีเสารั้วหมดแล้วล่ะเพียงแต่ลวดหนามมันขาดหลุดชำรุดไปบ้างนะฮะ ต้องมาซ่อมแซม แต่เขาก็ปลูกมะม่วงอีกชั้นหนึ่งนะเป็นแนวรั้ว มันจะเห็นได้ชัดเจนเนี่ย ไอ้รอบนอกมันเป็นมะม่วงมันเดือน 9นะครับ ด้านในมันจะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง เนี่ยเลี้ยงปลาได้สบายเลยนะครับ นี่รถวิ่งได้รอบตามที่ผมบอกเมื่อกี้ นี่นะฮะ สวยนะครับแปลงนี้ พอเคลียร์ป่าออกเสร็จมันก็ดูโล่งดูโปร่งดูสบายตาไง คลิปแรกๆมันจะดูรกๆหน่อย นี่ดู อันนี้จะเป็น โชคอนันต์ เต็มต้นเลยนะฮะ โชคอนันต์มีมันเดือนเก้ามันเป็นมะม่วงตระกูลเดียวกันนะครับ เนี่ยมันก็พอ คือข้อดีคือมันออกทั้งปีไงมันเป็นมะม่วงเนื้อแข็งเราไม่ต้องดูแลมันมากไง เราไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่ยาไม่ต้องอะไรเลยมันก็ออกของมันเอง มันก็พอได้ค่าน้ำค่าไฟได้ค่าน้ำมันได้ค่า คนงาน นะครับ เขาเรียกอะไรมันพวกสามฤดูอะออกทั้งปีเหมือนกัน เดี๋ยวเดินรอบเลยฮะไปบรรจบไปตรงมุมสุดเลยนะ มันชอบตรงไอ้ร่องสวนมันใหญ่ เนี่ย จริงๆรถเข้าไปเก็บผลผลิตได้ถึงเลยนะแต่มันจะติดกิ่งหน่อย ถ้าเป็นรถเข็นนะหรือซาเล้งอะถึงด้วย นะครับ เขียวเสวยน้ำดอกไม้ยิ่งแก่ต้นยิ่งดก เขาว่าอย่างนั้นนะแต่ไม่ความจริงเท็จจริงยังไงผมไม่รู้นะครับ นี่ ถึงขอบสระที่ผมให้ดูเมื่อกี้ละเมื่อกี้เราดูมุมอยู่บนถนนใช่ไหม อันนี้ดูมุมใกล้ๆเลยในสวนเลย ตอนแรกผมมามันจะเป็นป่ากก ป่าไอ้ไม่ใช่กกไอ้ธูปฤาษีอ่ะ เนี่ยตอนนี้เคลียร์โล่งหมดละ ลึกนะครับสระนี้ลึกเก็บน้ำได้ใช้ได้ทั้งปีฮะในระหว่างที่หน้าแล้งอ่ะแต่บ่อนี้ไม่เคยแห้งนะครับ เจ้าของเติมน้ำตลอด เนี่ยถ้าอยากมีบ้านตรงนี้ก็พอแล้วบ้านน็อกดาวน์สักหลังหนึ่ง นะเอามาตั้งไว้ริมสระ ไม่เล็กนะสระไม่เล็กนะ และลึกด้วย ได้บรรยากาศอยู่ครับ ฝนจะตกแล้ว เห็นไหมเป็นสะพานข้าม อันนี้ไม่ใช่สะพานสาธารณะนะครับเป็นสะพานส่วนบุคคลนะ <laughs> เนี่ยรอบนอกมันจะเป็นไอ้โชคอนันต์กับมันเดือนมันเดือนเก้าครับทั้งหมดเลย นะครับเห็นลูกมันไหมลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย สีใบมันจะผิดกันนะครับระหว่างมันเดือนเก้ากับ น้ำดอกไม้อะเนี่ยน้ำดอกไม้มันจะออกสีเขียวอ่อน นี่นะ ใบมันจะต่างกันอันนั้นมันจะใบเขียวเข้มมัน เดือนเก้าจริงๆมันก็มันทุกเดือนแหละครับ ไม่ใช่เดือน10เปรี้ยวเดือนเก้ามันก็ไม่ใช่ ร่องมันกว้างครับ เกือบสุดที่ละ มันจะมีที่ว่างอยู่ช่วงหนึ่งฮะก็จะทำ ไม่มีต้นไม้เราสามารถจะปลูกบ้านได้แต่บ้านก็จะอยู่ท้ายสวนนะ ถ้าคนไม่กลัวผีไม่กลัว ชอบอยู่แบบเงียบๆสงบโดดเดี่ยวตรงเนี้ยเหมาะ ปลูกบ้านได้นะครับ พื้นที่พอดีเลย ประมาณ10 คูณ 10ได้ครับเนี่ยพื้นที่ตรงนี้นะ ริมสุดมันก็จะเป็น เหมือนกันครับเป็นร่องน้ำร่องใหญ่ที่ผมให้ดูบนถนนใหญ่เมื่อกี้ แล้วก็รอบกรอบนอกก็จะเป็นมะม่วง เนี่ยมีสะพานข้ามไปด้วย ที่มันจะสุดมุมนู้นพอดี ไม่ถึงกอไผ่นะต้นมะม่วงต้นนั้นต้นกลางอ่ะ แล้วก็ยิงไปหาถนนลาดยางเมื่อกี้ตรงธงชมพูเมื่อกี้ ร่องนี้ร่องน้ำใหญ่อยู่ เนี่ยช่อของมันเดือนเก้ามันก็จะไม่เหมือนเขา มันจะเป็นช่อเป็น ถี่แล้วเป็นหนาช่อหนา สีมันก็ไม่เหมือนเขามันจะออกแดงแดง แดงอมชมพู แต่ถ้าเป็นช่อพวกน้ำดอกไม้อะ มันจะออกเป็นเหลืองอย่างนี้ นี่นะฮะ เนี่ย น้ำดอกไม้สีทอง ช่อกับใบไม่เหมือนกันดูง่ายครับความแตกต่างมันชัดเจนนะครับ ไอตัวนี้มันก็จะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ เป็นตัวดักแมลงวัน หัวทอง ศัตรูของมะม่วงฮะเนี่ยเห็นไหม เขาก็จะใส่น้ำยาให้มันมาตอม แล้วมันก็เสร็จนะครับ ไม่ต้องไปซื้อยาฆ่าแมลงฉีดบ่อยๆแขวนทิ้งไว้เป็นตัวดักมันตัวล่อมัน ไป ข้างๆก็จะเป็นสวนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องของขโมยเพราะว่ามันมีมะม่วงเหมือนกันทั้งหมด ไอ้เพี้ยใบไม่กลัวกลัวเพี้ยกระสอบไง เขาเรียกเพี้ยกระสอบมาทีหมดเป็นกระสอบกระสอบเลย <laughs> นั่นแหละตัวอันตรายเลย อยู่อย่างพี่อย่างน้องครับดูแลซึ่งถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน มีอะไรผิดแปลกเขาก็จะแจ้งถึงกันหมดนะครับแถวนี้ เอาง่ายๆใช้เพื่อนบ้านเป็นกำแพงเป็นรั้วให้เรา ดีกว่าเป็นล้อมรั้วลวดหนามสร้างกำแพงมันเสียตังค์ไม่มีประโยชน์ด้วย ถ้าขโมยมันจะเอายังไงมันก็เอาได้มันจะปีนได้ เรือนจำสูงหนาขนาดไหนมันยังปีนแหกคุกกันได้เลย คิดแค่นี้นะฮะ เอาเป็นเพื่อนบ้านดีกว่า เนี่ยร่องนี้กว้าง นะครับ พื้นที่มันดูง่ายมันดูโล่งโปร่งสบายมันไม่รกไงถ้ารกมันก็จะดูไม่สบายหูสบายตาไง อ่ะ6 ไร่ครึ่งนะครับ อยู่ที่ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มาง่ายนะครับ ห่างจากถนน4เลนเส้นอู่ยาดอนเจดีประมาณ1 กิโลครึ่ง นะฮะแล้วก็จะมาถึงที่เลย ไฟฟ้าดึงประมาณ 50 เมตรประปาวิ่งผ่านหน้าที่ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกต103 กิโล 3 กิโลแถมให้นะครับ ห่างจากสุพรรณบุรี 25 กิโล ห่างจากดอนเจดี 14 กิโล ขับรถบ้านนอกครับ 10 นาที 20 นาทีก็ถึงไม่ต้องเป็นรถติด ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องหงุดหงิดนะฮะเอาว่าอยากให้มาชมเองนะครับ อย่าเชื่อข้อมูล ทั้งหมดที่เราให้ จงเชื่อในสายตาตัวเองและความสัมผัสของตัวเองในหน้าที่ใน ที่มายืนหน้าที่นี้เองนะครับ อยากให้มาชมเองมากกว่านะครับ และเราเป็นผู้แค่ ตีแผ่ข้อมูลเบื้องต้นให้ นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอฝากแปลงนี้ไว้ด้วย6 ไร่ครึ่งนะครับ ที่อำเภอเมืองสุพรรณ